จะไปไหนเอ้าจะแบบไหนจะแค่ไหนไปไหนไหนในหนึ่งเดียว ไอ้นิสสัน NV
สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Nissan NV นะฮะ NV เนี่ยจะเป็นรถประเภทที่เป็นโดยเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยจะเป็นรถครอบครัวนะครับ ประมาณนี้เลย เป็นทรงแวนนะครับ ต่อมาก็จะมีขายในประเทศไทยนะ โดยจะต่อยอดเป็นกระบะ นะครับ กระบะก็คือพวก Queen Cab รุ่นที่มีแคปแล้วก็รุ่นที่ไม่มีแคปนะ แต่ความจริงอ่ะ NV จะมาแบบเก๋งด้วย แต่ว่าอาจจะโดนคุมกำเนิดนิดหน่อยเท่าที่ทราบมานะ โดยศัพท์จริงๆของ NV เนี่ยจะหมายถึง National Vehicle ก็หมายถึงรถยนต์แห่งชาตินะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่นิสสันเนี่ยออกมา แล้วก็อีกศัพท์หนึ่งจะเป็น New Value นั่นเอง จริงๆ คือจะเรียกได้2อย่างก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆ คือจะเป็น National Vehicle ก็หมายถึง ในตระกูล NV เนี่ยจะได้รับการพัฒนาขึ้นจากความร่วมมือของ 5 ประเทศนะ ก็คือไทย ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน และก็มาเลเซีย ญี่ปุ่นนะครับ โดยจะมีเป็นการพัฒนานะ แต่ต้นกำเนิดจริงๆเนี่ยจะต้องย้อนไปในช่วงปี 1990 นะ จะเป็นการเปิดตัว NV ที่ใช้ชื่อว่า Ad Resort หรือ AD Resort นะครับ เป็นโฉมแวนนะ ประมาณนี้เลย ซึ่งในบางประเทศเนี่ย อย่างเช่นอีกชื่อของมันจะเป็น Sunny California นะครับ ส่วนในบ้านเราเนี่ยจะเป็น NVA นะ ก็หมายถึง NV at Resort นั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็น NVB ก็คือตัวกระบะนะ แต่ว่าในสเปคของประเทศไทยที่นำเข้ามาเนี่ย หรือประกอบนะ จะเป็น SGX กับ SLX นะ ซึ่ง SLX เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกันชนดำทำเป็นแท็กซี่นะ สาเหตุที่มันทำเป็นแท็กซี่มาคู่กับ Sentra B13 เนี่ย ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการเก็บสัมภาระนะ เวลาลูกค้าจะเอากระเป๋าไปเก็บท้ายรถก็สามารถไปเก็บได้นะ เพราะว่ามันจะเป็น 5 ประตู อันนี้คือเรื่องดีนะครับ คือพื้นที่สัมภาระเนี่ยจะเยอะกว่าเก๋งนะ สามารถวางกระเป๋าหรือสัมภาระเกี่ยวกับของลูกค้าเนี่ยได้สะดวกสบายนะ แต่ถ้าเป็นสเปคญี่ปุ่นจะเน้นขนของนะ คือจะเป็นเกรดต่ำลงมาเป็นล้อกระทะนะ แล้วก็อีกชื่อของมันเนี่ยก็อย่างที่บอกจะเป็น Sunny California คือจะเป็นอีกรุ่นของตระกูล Sunny นะ แต่จะเป็น Body NV NV at Resort นะ Y10 รหัสจะเป็น Y10 นะ แต่กระจังหน้าของเฉพาะ Sunny California เนี่ยจะคล้ายกับ Sentra B13 นะ หรือ Sunny สเปคของญี่ปุ่นก็คือ B13 นะครับผม ส่วนเครื่องภายในออปชั่นทุกอย่างเนี่ยบางส่วน อะไหล่สามารถใช้กับ Sentra B13 ได้นะฮะ อีกชื่อก็จะเป็น Mazda แต่ผมจำรุ่นไม่ได้ น่าจะเป็น Familia นะ แต่เป็นโฉมนี่แหละช่วงหนึ่งนะ อีกรุ่นมันก็จะเป็น Subaru Leone นะ เป็นโฉม Y10 เช่นเคย แต่ว่าในญี่ปุ่นเองเนี่ยยังหายากมากๆนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น NV เวอร์ชันเนี่ยของมันจะเป็น AD Max นะ S Max นั่นเองนะครับ AD Max นะ ซึ่งจะเป็นตัวแบบ Panel Van ก็หมายถึงรถที่เป็นรถเก๋งนะ แต่ด้านท้ายจะเป็นต่อตู้นะครับ เป็นทรงแวนนะ จะเน้นขนของนะ แต่ตัวนี้จะมี2โฉม อย่างเช่นโฉมแรกเนี่ยจะเป็นสเปคขนของนะครับ โดยจะมีต่อตู้ด้านท้ายนะ แล้วก็เป็นตู้ทึบนะ อีกโฉมจะมีที่นั่งด้านหลังเพิ่ม ก็คือโฉมเดียวกันนะ แต่ว่าจะมีกระจกด้านหลังเนี่ยเป็นโฉมต่อตู้ แล้วก็จะมีเบาะด้านหลังเพิ่มนะ ภายในสามารถพับเบาะได้พื้นที่เนี่ยจะกว้างกว่า AD Resort เป็นอย่างมากนะ เพราะว่าตีตู้แบบตู้สูงๆเลยอะนะฮะ แล้วเป็นตู้ที่แบบว่าจะเน้นขนของนะ แต่ว่ามาทำเป็นรถที่บรรทุกคนนะ ส่วนเกียร์ในญี่ปุ่นแต่จะเป็นเกียร์อัตโนมัติล้วนเป็น AT นะ ส่วนเบาะเนี่ยจะกว้างกว่าภายในเนี่ยจะกว้างกว่าสเปคที่ขายแบบแวนก็คือ At Resort นะ ส่วน At Resort ในประเทศไทยจะใช้ชื่อนี้นะครับ จะเป็น NVA นะ ตามศัพท์ที่เขาเรียกกันบางคนนะ NVA ก็จะหมายถึง At Resort นะครับ NV นะฮะ แบบแวนนั่นเองนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยจะเปิดตัวในช่วงปี 1993 เป็นต้นมานะครับ ส่วนเครื่องยนต์ตอนนั้นจะเป็น GA16DS นะ 1.6 ลิตร 16 วาล์วนะครับ ตอนนั้นจะเป็นเครื่องเดียวกับตระกูล Sentra Sunny เลยนะครับ คือไอ้เครื่อง GA16DS เนี่ย มันจะใช้ได้หลายตัวตอนนั้นนะฮะ หนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะเป็น Nissan NV ซึ่งเครื่องพื้นฐานทุกอย่างมันมาจากรถเก๋งล้วนๆโฉมแรกๆเนี่ยประมาณ 1993 ก็อาจจะได้จาก Sentra มาอยู่บ้าง แต่ปีหลังๆเนี่ยประมาณช่วงปี 1998 เนี่ยอาจจะใช้กับ Sunny ได้นะฮะ ส่วนโฉมกระบะตอนแรกๆที่มาในบ้านเราประกอบโดยสยามกลการนะ ซึ่งโฉมกระบะเนี่ยจะมีขายแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะ เป็นแนวคิดอย่างหนึ่งของรถยนต์แห่งชาติที่สยามกลการคิดค้นขึ้นมา โดยจะมีหลังคาไฟเบอร์มาให้จากโรงงานตอนนั้นนะ เป็นหลังคาแคลรี่บอยที่ทำออกแบบเฉพาะกับ NV เป็นประมาณว่าเป็น OEM ให้กับนิสสันตอนนั้นเลยนะฮะ อย่างเช่นไดฮัตสุก็หลังคาเฉพาะของมัน NV ก็มีเช่นกันนะครับ เป็นหลังคาแคลรี่บอยกับ Sunny Sport ที่สยามกลการเนี่ยสั่งนำเข้าหรือผลิตขึ้นมา ส่วนโฉมที่เขาว่าเป็นเก๋งเนี่ยก็คือ NVA นะครับ จะบอกว่าสมัยนั้นน่ะสยามกลการจะมีแนวคิดที่จะทำด้วยนะ คือราคาก็เปิดมาค่อนข้างที่จะดีเลยเคาะราคาตอนนั้นประมาณ 2.9 แสนบาทโดยรวมนะ แต่ว่าโดนคุมกำเนิดโดยเฉพาะที่มาแทนอย่าง NVA โฉมเก๋งก็คือ Sunny B14 นั่นเองนะครับ จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม NVA ที่เป็นโฉมเก๋งเนี่ยจึงไม่ได้เกิดในประเทศไทยโดยสยามกลการนะ สยามกลการจึงขายออกได้แค่ Sunny นะครับ แล้วก็ NV ที่เป็นโฉมกระบะ โดยโฉมกระบะเนี่ยจะขายดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มาก คือกระบะที่พื้นฐานจากเก๋งเนี่ย NV น่าจะมาก่อนการนะครับ ต่อมาจะมีการปรับโฉมใหม่ในรุ่น Queen Cab คือจะมีแคปมาเพิ่มนะ แต่แคปเนี่ยจากที่ดูคือมันก็นั่งไม่ค่อยสบายมากเท่าไหร่ คือมันก็ยังแคบอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นใช้งานแบบเล็กๆ ขนของเล็กๆซะมากกว่านะครับ NV ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะ เป็นเก๋งแล้วก็กระบะไปในตัว โดยจะมีการปรับหน้าตาใหม่ใช้ชื่อว่า Wing Road NV Wing Road นะครับ หน้าตาเนี่ยจะปรับโฉมใหม่ กระจังหน้าปรับโฉมใหม่ ล้อเป็นของ Sunny B14 นะครับ จะมีอะไหล่ของ Sunny มาอยู่บ้างนะ ส่วนไฟหน้าจะเป็นแบบจากเบ้าตาลึกจะเป็นไฟหน้าแบบเต็มๆ ไฟตาเต็มนะครับ ส่วนด้านท้ายจะยังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงกันมากเท่าไหร่ แต่สังเกตได้ว่าจะมีแคปมาเพิ่มเล็กน้อย แต่ถึงจะมีแคปเนี่ยก็ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระมาอยู่บ้างนะครับ เป็นเก๋งที่เน้นขนของแต่ไม่มาก คือเหมือนเน้นใช้งานในเมืองขนของในเมืองเล็กน้อย โดยจะมีหลังคาไฟเบอร์มาช่วยกันฝนกันแดดนะครับ โดยหลังคาไฟเบอร์เนี่ยจะสั่งทำนะครับ คือมันจะมีหลายแบบนะ แต่หลักๆที่เจอส่วนมากจะเป็นหลังคาไฟเบอร์โฉมนี้ซะมากกว่านะฮะ ใส่กับรุ่นตัวแคปเป็นหลักนะครับ หลังคาไฟเบอร์เนี่ยจะเป็นของ Sunny Sport ส่วนมากนะ ส่วน Carry Boy เนี่ยจะเจอน้อยนะฮะ Sunny Sport น่าจะเป็นของเครือสยามกลการมั้ง โดยโฉมใหม่จะสร้างความแตกต่างไปจากรุ่นก่อนเนี่ยทำให้ Nissan NV Wing Road เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนด้วยกระจังหน้าใหม่นะ แบบ 2 ช่องแทนที่จากเป็น 4 ช่องจะเป็น 2 ช่องแทนนะครับ แล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานโดยตรงเลยนะฮะ จนถึงตอนนี้ NV ที่เป็นโฉมพวกเนี้ยอย่างเช่นกระบะแวนเนี่ยยังได้รับความนิยมอยู่บ้าง มือสองอาจจะเจอเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าสภาพเดิมแบบในภาพเนี่ยล้อเดิมหลังคาไฟเบอร์ของมันเองเนี่ยน่าจะหายากพอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ไปแปลงหน้า อันนี้จริงนะคือไปแปลงหน้าก็ยังมีนะครับ แต่ว่าสภาพเดิมๆเนี่ยหาดูยากแล้วนะครับ ซึ่งก็มีประมาณนี้นะ เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับ NV ระหว่างตัวแวนกับโฉมกระบะที่ขายในประเทศไทยนะ โดยสยามกลการ ซึ่ง NV Van เนี่ยตามในภาพเนี่ยวิดีโอเนี่ย ต้นกำเนิดจะมาจากญี่ปุ่นนะ แต่จะมีประเทศไทยเนี่ยที่เข้าไปลงทุนด้วยไปพัฒนาร่วมกับสัญชาติอื่นนะ ส่วนในประเทศไทยถ้าเป็นโฉมกระบะเนี่ย สยามกลการได้คิดค้นและพัฒนาขึ้นมาขายแค่ในประเทศไทยตามความต้องการของคนไทยนะ และก็เป็นสิ่งที่ใหม่มากที่เกิดขึ้น อย่างเช่นกระบะพื้นฐานเก๋ง กระบะทรงเก๋งนะ UTE นั่นเองนะครับ ทำตามต่างประเทศนะ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากเมื่อเข้ามาสู่ในประเทศไทย คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ